ชายอายุ ยี่สิบห้า ปีร้องเรียนถูกกาดสถานบันเทิงทำร้ายร่างกายระบุเข้าห้องน้ำพร้อมน้องชายและมีคนยื่นถุงสีฟ้ามาให้จากนั้นมีกาดมาล็อกตัวออกไปและทำร้ายร่างกายบาดเจ็บด้านผู้จัดการร้านชี้แจงว่ากาดพบลูกค้าใช้ยาเสพติดจึงคุมตัวออกไปนอกร้านแต่คู่กรณีขัดขืนจึงเกิดการกระทบกระทั่งกันเบื้องต้นรับผิดชอบค่ารักษาผู้บาดเจ็บแล้วและสั่งพักงานกาดจนกว่าคดีจะสิ้นสุด นายกรัฐมนตรียืนยันการจัดซื้อจัดจ้างเรือดำน้ำเป็นไปตามระเบียบส่วนการเปลี่ยนเครื่องยนต์เรือดำน้ำที่ไม่เป็นไปตามสัญญาเนื่องจากประเทศจีนไม่สามารถผลิตเครื่องยนต์ได้ก็ต้องยกเลิกและจัดหาใหม่ซึ่งไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรวมทั้งไม่กังวลกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจย้ำตอบข้อซักถามได้ทุกเรื่อง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดศูนย์ปฏิบัติการด้านการแพทย์และสาธารณสุขหรือ อี โอ ซี เพื่อประสานและสนับสนุนการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรองรับช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งจะมีการเดินทางกลับบ้านเพิ่มขึ้นพร้อมขอให้ประชาชนตรวจ เอ ที เค ก่อนเดินทางกลับบ้านและตรวจอีกครั้งก่อนกลับมาทำงานรวมถึงป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อให้มากที่สุดและเข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้น